สวัสดีครับผมนายแพทย์ธนุตม์ ก้วยเจริญพานิชผู้อำนวยการโรงพยาบาลมะเร็งชีวามิตราจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับก็ตรงกับวันมะเร็งโลกซึ่งตรงกับวันที่สี่กุมภาพันธ์ของทุกปีนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับยังมีคนที่มีความเข้าใจไม่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องโรคมะเร็ง สำหรับโรคมะเร็งนะครับก็จะมีสาเหตุมาจากการที่เซลล์ในร่างกายของคนเรานะครับมีการเจริญเติบโตผิดปกติซึ่งการเจริญเติบโตผิดปกตินั้นเราไม่สามารถควบคุมได้ทำให้ก้อนมะเร็งพวกนี้นะครับมีการที่โตขึ้นโตขึ้นแล้วก็ไปเบียดอวัยวะข้างเคียง สำหรับคนที่มีสมาชิกในครอบครัวนะครับป่วยเป็นโรคมะเร็งต้องเรียนว่าโรคมะเร็งเนี่ยเป็นโรคที่มีการถ่ายทอดทางพันธุกรรมแต่ที่สำคัญนะครับต้องเรียนว่าโรคมะเร็งไม่สามารถติดต่อทางการสัมผัสหรือการหายใจหรือการใช้ชีวิตร่วมกันครับ กลุ่มที่เป็นปัจจัยเสี่ยงนะครับคือกลุ่มที่มีความเสี่ยงเช่นกลุ่มที่สูบบุหรี่เป็นประจำนะครับกลุ่มที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือกลุ่มที่มีการติดเชื้อไวรัสไม่ว่าจะเป็นไวรัส เอช พี วี ไวรัสตับอักเสบชนิด A ชนิด B หรือชนิด C และในปัจจุบันนี้นะครับการรักษาโรคมะเร็งประกอบด้วยหลายอย่างนะครับเช่นการรักษาด้วยการผ่าตัด การรักษาด้วยการให้ยานะครับซึ่งการให้ยาก็จะประกอบด้วยการให้ยาเคมีบำบัดทั้งรูปแบบกินแบบฉีดนะครับการให้ยาพุ่งเป้าการให้ยาภูมิต้านทานบำบัดการให้ยาฮอร์โมนนะครับการฉายรังสีก็ประกอบด้วยการฉายรังสีชนิดสามมิติสี่มิติหรือการรักษาด้วยการรังสีศัลยกรรมนะครับแล้วก็มีการรักษาด้วยการให้ความร้อนบำบัดรวมถึงการให้กัญชาทางการแพทย์นะครับซึ่งกระบวนการดังกล่าวนะครับปัจจุบันนี้เราสามารถที่จะให้การรักษาพร้อมๆกันได้สำหรับท่านที่มีความสงสัยหรือว่าอยากจะสอบถามนะครับท่านสามารถติดต่อทางโรงพยาบาลมะเร็งชีวามิตราได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ